รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three.
เปิดแล้ว
เดินเล่นไป
สวยมาก
นี่เดี๋ยวหา
มาตลาดนัด
ตัวไหนดี
ซื้อกางเกงในเสริมก้นให้พี่หน่อยนะ
ตัวนี้ไหมจะต้องเป็นสเตรัดหน้าท้องขึ้นมาตรงนี้
น่าจะโอเคสุด
เออแล้วก็นี่
ด้วย
ตัวนี้สวยป่ะ
เอาเอาที่สุดหนุนไหล่พี่หน่อย
ยังไม่ต้องช้อปปิ้งมากเพราะคุณผู้ชมเขามารออยู่แล้วพี่เอก
เออสวยสวย
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเนาะสวัสดีครับพบกับเราทั้งสองคนในรายการโตโกต่างโตนี้มีแต่ให้
สวัสดีค่ะ ตู้คู่ต่างตู้นี้มีแต่
สนับสนุนโดย ยาสีฟันเซนโซไดน์
ตายแล้วทำไมอากาศมันร้อนจะเป็นลม
โอ๊ย
อุ้ย
แล้วทำไมต้องเอียงไปตรงนั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เลยน้องการน้องการ
แขกเหรอ
เคบี เอ็น
สนใจขนมหวานบ้าง
เอาขนมหวานขนมหวานมาด้วยเหรอลูก
มาด้วยค่ะ
มาด้วยครับมาด้วย
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมกันเร็วเร็วเร็วโอ้ย
สวัสดีค่ะ
อ่ะนี่การ เค บี เอ็น เพิ่งคว้าแชมป์การประกวด เค บี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสี่ มาสดสดร้อนๆ
ใช่แต่น้องขนมหวานก็ไม่แพ้เขานะ
อืม
รอบสิบคนสุดท้ายค่ะปกติใช่
อ่ะรอบสิบคนสุดท้ายสู้ยิบตาสิบคนสุดท้าย
ใช่ ใช่
ค่ะ
แต่การปาดหน้าเค้กเข้าไปตรงนั้นแล้วไปชนะ
มา ขอขอท่าป่ายทีพี่
ปาดหน้าเค้กขนมหวานแล้วไปชนะตรงนั้น
อ่า ไหนปาดหน้าเค้กสิปาดหน้าเค้ก
ไหนปาดสิปาด
ปาดที่
ปาดสิ
หน้าเค้กขนมหวาน
ปาดเมื่อกี้ปาด
อ๋ออ๋อ
โอ๊ย บอกให้ปาดก็ปาด
นี่อายุเพิ่งผ่านสิบเจ็ดมาหมาดๆสิบแปดไม่กี่วันที่ผ่านมา
ชอบ
จริงเหรอ
ใช่แล้วครับ
จริง
นี่เธอ
ฮะ
น้องสิบแปด
ครับ
ห่างกับพวกพี่ตั้งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ารอบ
<laughs> ไม่ใช่ปี
ดีแล้วที่สิบแปดพี่จะไม่ได้โดนข้อหาพรากผู้เยาว์
รอบสุดท้ายแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้วว่าหนูหวาน
แต่ละ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเอง
ยี่สิบก็คือขนมหวานเป็นพี่ของขนม
โอ้
กา
ใช่ครับการครับ
การเออ
แต่ดูหน้ายังได้อยู่ไหมคะ
การ
หน้าเหมือนเพื่อนกัน
โอเค
นี่ถามทั้งสองคนหน่อยสิพอเข้ามาประกวดเนี่ยแล้วก็อย่างน้องการเนี่ยได้ได้แชมป์เลยแล้วก็น้องขนมหวานก็เข้ามาในรอบลึกๆเหมือนกันที่บ้านเขารู้สึกยังไงกันบ้างตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ
อืม
แล้วคือคุณพ่ออย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่ขรึมร้องไห้ยากมาก
อืม ใช่
วันนั้นแบบโหร้องไห้เลย
คุณพ่อร้องไห้เลยตอนนั้น
ปลื้มไงลูกชาย
ใช่คุณพ่อร้องไห้เลย
เออ
ได้แชมป์ใช่ป่ะ
ทั้งหล่อทั้งเก่ง
โอ
โอ้
้
อืม
โหขอบคุณครับ
ตอนนี้คุณพ่อต้องระวังแล้วล่ะเพราะจะต้องมีพวกแบบชะนีเก้งกวางเข้ามายุ่ง
โอ้
แบบไหนฮะ
ถึงว่าจับส่งไปเมืองนอกเลย
ชอบเข้ามาจะยุ่งน้องแน่เลยแล้วสิบแปดแล้วด้วยพี่ไม่ยอมนะ
แล้วหึงอะไรกันคะ คุณตามหึงเด็กทั้งทั่ววงการเลยค่ะ
ขอโทษค่ะ
นี่การไม่ใช่แต่การนะหนุ่มหวานพี่จะเมาให้ฟังไม่ว่าจะไปที่ไหน
เออ น้องการกระเด็น
ไม่ว่าจะไปที่ไหนที่เป็นเด็กเพศชายนะเขาตามหวง
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวเราะอย่างนี้คืออะไร
น้ำลายกระเด็น
หมดเลย
ถึงหน้าถึงตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออแล้วน้องหนุ่มหวานคุณแม่ว่าไงมั่ง
ก็ดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกแบบเราสามารถก้าวผ่านมาได้ขั้นหนึ่งไงพี่รู้สึกว่าแบบเออเราตามพี่มาติดๆเลยนะอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกแบบภูมิใจในตัวหนูค่ะ
ใช่ไหม โอ
งั้
้
ใช่
นเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นต่อดีกว่าเออคุยเรื่องอนาคตซิว่าจะมีผลงานอะไรได้ติดตามแล้วก็ไปแจกของกันด้วย
โอเคค่ะ
แล้วก็แวะซื้อสเตย์นิดหนึ่งเออ
ใช่ที่เสริมก้นพี่ต้องมีนะ
เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะกับรายการตู้คู่ตังตู้นี้มีแต่ให้
โตโกต่างโตนี้มีแต่ให้ ไปเลยที่เสริมก้อนแล้วก็เสริมไหล่ของพี่
เสริมไหล่เซรั่มหน้าท้องอะไรนะหน้าขานี่ตรงนี้
น้ำหวาน
เฮ้ยแบบ
เฮ้ยแบบ
วันนี้หลอนมากๆอ่ะ
วันนี้หลอนมากอ่ะ
เฮ้ยแทบจะทนไม่ได้เลยนะเว้ย
นี่จะทนไม่ได้เลยนะเว้ย
โอ้ยเพื่อนสาวร้อนเหมือนกัน
ไอ้แก
โอ้ยแก
อย่าทำกับน้องแบบนี้น้องเป็นแชมป์ เค พี เอ็น นะ
สนับสนุนโดยวุ้นมะพร้าวชาวเกาะ
วันนี้เรามีวุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยชื่นใจใครๆก็ชอบนะฮะมาให้ชิมกันด้วยนะฮะแล้วก็ทุกๆท่านที่ชมรายการของเราก็ได้ทานกันด้วยนะจ๊ะ ชื่นใจมาก ชื่นใจที่สุด
คุณคะเขาชื่นใจวุ้นมะพร้าวกันไม่ได้เอียงไปหาน้องการค่ะ
การนำเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทที่ได้ไปทำอะไรเป็นอันดับแรก
เอาให้พ่อแม่เลยนะครับส่วนหนึ่ง
แล้วก็ได้อะไรอีกจ๊ะ
ได้รถอีกคันหนึ่งครับผม
โอ้ยขับมารับพี่หน่อย
ดีใจจังเลยอ่ะ
หนูก็อยาก
อยากได้โอ้เนาะน้องหนมหวานได้อะไรลูก
ไม่ได้อะไรเลย
อ่าได้ประสบการณ์ไง
หนมหวานต้องตอบให้ดีนะฮะสิ่งที่หนมหวานได้คือ
ประสบการณ์ค่ะ
ตอนนี้สนิทกับใครบ้างใน เค พี เอ็น แต่ละคน
โหจริงๆสนิทกันทุกคนเลยครับ
ครับ
สนิทกันหมดเลยเพราะ
เมาส์หน่อยสิเมาส์เมาส์เพื่อนแรง
เมาส์หน่อยมาคนมาสนิทคนไหน
พี่สายค่ะน้องออยจะเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้หน่อย
พี่สาย
พี่สายเป็นไงพี่สายเป็นไง
พี่สายตอนตอนเก็บตัวอยู่ในบ้าน ตอนกลางคืนมันเงียบๆกันใช่ไหมครับ
ๆเออเออ
ตอนแบบการเดินไปห้องสีแดงอย่างนี้ จะมีเสียงร้องเพลงดังมาจากในห้องน้ำ ฉันดีใจที่มีเธอ
ร้องเพลงทั้งวันเลยค่ะ
มาแบบเต็มตลอด
ทั้งวัน
ร้องเพลงตลอดเวลาไม่ทำอะไรก็ตาม
ใช่ แล้วเวลาไปงานไหนงานไหนเนี่ยครับต้องอย่างนี้ ฝากชื่อสายหทัยชนก
เอาเหรอเมาส์เขาเนาะ
หมอคนดีดี
ใช่
เพราะพี่สายก็ชอบร้องเพลงลูกทุ่งไง
ใช่
แล้ว
คำถามอยู่ตรงนี้คำถามอยู่ตรงนี้เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้คนก็รอแจกอยู่
เราจะแจก
กาน้ำร้อน
กาน้ำร้อน ฉันคือกาต้มน้ำน้อยอ้วนมอตอนี่คือหูของฉัน นั่นคือพวยกางอ ยา
เพลงอะไรวะ
ยามาน้ำเดือดฉันลับ
ชอบตรงที่แต่งเพลง
คุณเพลงยั่วกระชากที่คุณเข้าค่ายคุณไม่เคยไปเข้าค่ายยั่วกระชาก
ดึงสติก่อนพี่
ใช่ไหมเคยได้ยินป่ะ
ไม่เคยได้ยิน
นี่
ร้องตามน้อง ฉันคือกาต้มน้ำน้อยอ้วนมอตอเร็วนี่คือหูของฉัน
ฉันคือการต้มน้ำน้อยอ้วนมาตอ
นี่คือหูของฉัน
นี่คือหูของฉัน
นั่นคือพวยกางอ
นั่นคือบวยกางอ
แจกทันที
แจกกาต้มน้ำอันนี้ใครที่อยากได้นะฮะถามว่า
เออ ว่า
น้องการ เค พี เอ็น ได้รับเงินรางวัลเท่าไหร่
ช้อยคือข้อหนึ่งน้องการได้เงินรางวัลหกร้อยบาท
ข้อสองน้องการได้เงินรางวัลจากการเป็นแชมป์ เค พี เอ็น ไปห้าสิบสตางค์
ข้อสามน้องการได้เงินจากเป็นแชมป์ เค พี เอ็น แปดร้อยบาท
และข้อสี่
หัวเราะอะไรคะ
น้องการได้ไปเลย หนึ่งล้านบาท
ใครตอบได้เชิญทางด้านหน้าค่ะ
คุณอะไรฮะ
ชื่อลุงทิพย์ค่ะ
คุณพี่ลุงทิพย์รบกวนร้องเพลงกาต้มน้ำน้อยอ้วนมาต้อก่อนตอบค่ะ ร้องเพลงช่วยพี่เขาเร็วสองคนเร็วหนึ่งสองสาม
เอามา ฉันคือกาต้มน้ำน้อยอ้วนมอตอ
น้อยอ้วนมาตา
เลิศแล้วก็ตอบค่ะว่าน้องการได้เงินรางวัลเท่าไหร่คะ
เพลงอะไรวะ
หนึ่งล้านบาทค่ะ
ทำไมไม่ตอบแปดร้อยคะ
อ๋อ ก็ไม่ใช่แปดร้อยนี่ค่ะ
อุ้ยแรงอ๋อก็ไม่ใช่แปดร้อยนี่คะ
เพราะฉะนั้นเป็นคำตอบที่
การน้ำ ถูกต้องค่ะไปมอบให้พี่เขาหน่อย
ถูกต้องการไปมอบลูก
น้องขนมหวาน
อ่ะ
ค่ะ
ไหนเมาส์กันหน่อยเมื่อกี้เมื่อกี้เราเมาส์พี่สายแล้วเมาส์กันเองนิดนึง
ใช่ การเป็นคนยังไงมาเอาสิ
เออเมาส์แรงๆ
การเหรอคะ จริง ๆ แล้วอ่ะเขาอ่ะชอบแอบทำท่าอย่างเงี้ย
เป็นอ้อยเหรอ
หนูไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า
โกหก
นี่เขาบอกว่าการชอบแอบทำท่าอย่างนี้
อ่ะ หนูไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าพี่เอกกี้ช่วยดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยการบอกพี่สิ บอกพี่สิเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น
ไม่เลย
โอ
ไหนไหน
เอ้
ย
ย
ดูลักษณะการเดินของการ
เออ
ดูสิอ่ะพี่พี่เอกลองเดินนำดูซิจะคล้ายๆพี่เอกไหม เอออ่ะการเดิน
เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ใช่แล้วว่าเห็นไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
อย่างนี้ถือว่าผู้ชายแรดเออ
หรอ ไหนการเดินตามคุณแม่ เดิน เดินซิ
การพูดด้วยพูดด้วย
การไม่เป็น
อ๋อแต่ว่ามือไม้ออกเหรอหนม
มือไม้ออก
ใช่มือ
หวาน
เขาชอบขี้แกล้งอ่ะ
ไม้ออกเขาจะแบบอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนลองทำซิ
ล่าสุดเพิ่งมาทำอย่างเงี้ยใส่หนูแล้วมาตีหนูใหญ่เลยเหมือนมันไส้
ก็เขาชอบแกล้งอ่ะคน
อ้าว
ชอบแกล้งอะ
ที่เป็นแล้วแอปเนี่ยมันจะไม่กล้าทำอย่างนี้แต่คนไม่เป็นเนี่ยก็จะกล้าทำ
อ๋อเหรอ พูดตามพี่แล้วออกอาการเออนมหวาน
พูดตามพี่อ้อน
นมหวาน
เฮ้ยแบบ
เอ้ย
เฮ้ยแบบ
เฮ้ยเฮ้ยแบบ
วันนี้หลอนมากๆอ่ะ
วันนี้ร้อนมากอ่ะ
เฮ้ยแทบจะทนไม่ได้เลยนะเว้ย
เฮ้ยนี่จะทนไม่ได้เลยนะเว้ย
โอ้ยเพื่อนสาวร้อนเหมือนกันน่ะ
แก ไอ้แก
ออน
เอ้ยแก
อย่าทำกับน้องแบบนี้น้องเป็นแชมป์ เค พี เอ็น นะ นั่งลองนั่งไขว่ห้าง
แล้วทำไมน้องทำตามอ่ะ
นั่งไขว่ห้างตามพี่
น่าจะชอบนะ
เออนั่งไว้ทำตามพี่
บิดเอว
บอก
สงสาร
ไม่เป็นไรไม่ให้เกียรติผมก็ได้ให้เกียรติตำแหน่งนิดนึง
ให้เกียรติตำแหน่งหน่อย การมีความสามารถไม่ใช่แค่ร้องเพลงนะและได้ตำแหน่งนะจริงๆแล้วเขาสามารถเล่นดนตรีอะไรได้อีก
จริงๆเล่นดนตรีได้หลายชนิดเลยครับ
อะไรบ้างครับ
ครับ
ทั้งแบบว่ากีตาร์กลองเบสเปียโนอะไรเงี้ยครับ
ดูดี
ได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดเลย
คือแสดงว่าตอนเด็กๆคือไล่เรียนไปแต่ละอย่างทีละอย่างอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้เรียนครับ
เอาแล้วทำไมเล่นได้อ่ะ
ก็คือฝึกเองไงครับ คือชอบชอบเล่นดนตรีอยู่แล้ว
ชอบแล้วก็คลุกคลีอยู่กับเครื่องดนตรี
ใช่ครับอืม
แล้วน้องขนมหวานเล่นได้ไหม
เล่นดนตรีไทยได้ด้วยนะคะการ
ดนตรีไทย
การเล่นดนตรีไทยได้หมดเลยค่ะ
ใช่ครับเล่นดนตรีไทยได้ด้วย
อะไรบ้างลูกตะโพน
โอ้ย ได้โอ้ได้เยอะ
ของวง
ของของวงได้ซอด้วงซออู้เงี้ยได้
อืม เฮ้ย
เฮ้ยดูดี
ระนาด
ระนาด
ใช่ครับ
ชิงฉับได้หมด
คนเดียวได้ทั้งวงค่ะ
ชิงฉับได้หมดครับ
แล้วหนูอ่ะหนูอ่ะแล้วดนตรีวงเครื่องดนตรี
อ๋อ ได้ตีกลองค่ะ
โอ้นางตีกลองได้เออ
ดูดีจริงๆแล้วที่บ้านของขนมหวานเนี่ยไม่รู้นะว่าขนมหวานเนี่ยร้องเพลงได้
ใช่
อ้าว
รู้แต่ว่าเต้นได้อย่างเดียว
ค่ะ ใช่
เออ
คือแบบอยู่ดีร้องร้องมาแม่บอกอ้าวร้องเพลงได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกไปประกวดไหมลองประกวดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรอ
ดูดีดูที่บ้านยุนะฮะ
งั้นเอางี้ดีกว่า
ใช่
ในเมื่อน้องขนมหวานเนี่ยสามารถที่จะเต้นได้อย่างบ้าคลั่งเราจะต้องหาผู้ที่หาอาสาสมัคร
เออ ครับ ใช่
ถ้าเต้นได้อย่างน้องขนมหวานเราจะแจก
กระทะไฟฟ้า
ทันที น้องขนมหวานเชิญทางด้านหน้า
แทนแทน
มีและสิ่งที่หนูอยากได้หรืออะไรก็ตามอยากได้ชี้บอกมาเดี๋ยวให้หมด
อ่
ใช่
เออ
า
อ้าวใครอยากจะมา battle กับน้องขนมหวานเชิญทางนี้ค่ะ
นี่ไงน้องคนนี้นะน้องฝรั่งเนี่ยน่ารัก
battle กันหน่อยค่ะ เนี่ยน้องน่ารักน่ารัก
มาเร็วลูกมาเร็วอ้าวขอเสียงปรบมือหน่อย
น้องทิชามาเร็วลูกโอ๊ยปรบมือให้น้องทิชา
มาคุณแม่อยู่ตรงนี้ อ่ะตบมือให้น้องหน่อย
สวยมากเลยค่ะ
โอ้น่ารักอ่ะ
อ่ะเราเริ่ม warm
น่ารักอ่ะ
น้องทิชานะลูก
น้อง น้องดูกลัวหนูอ่ะ
เอางี้น้องไม่กลัวเราเริ่มจากก้าวชิดเบาๆก่อนเออ warm เอาก้าวชิดก่อนลูกเออก้าวชิดก้าวชิดอ่าย่ออย่างนี้อ่าเก่งมากลูกอ่าก้าวชิด
อ่ะก้าวชิดนะคะ ก้าวชิดกันก้าวชิดกันอ่า
โอ้ยดูดีเนาะเอาไปช่วยกันเต้น
นะ เออน่ารักเห็นป่ะเร็วช่วยน้องเต้นหน่อยอ่า
เออลูกถูกต้องอุ้ยตายแล้ว
แล้วเดี๋ยวทิชาแล้วเดี๋ยว
ดีครับดี
แล้วเดี๋ยวหนูหนูดูพี่ขนมหวานเต้นนะแล้วเดี๋ยวทิชาเต้นตามแล้วเดี๋ยวเต้นเต้นพร้อมกันหมด
ดีครับ
เนาะเดี๋ยวพี่ให้กระทะไฟฟ้าให้ไปทำอาหารนะลูก
เลยเนาะ อ่า
นะคะ
โอเค
อ่าขอเพลงหน่อยอ่าพี่ขนมหวานเต้นหนูเต้นตามพี่เขาเลยลูก เอ
โอ้ยตายแล้ว
ได้ไงเนี่ย
อ
อ่าอ่าอ่า
เลิศ
อ่า
ทิชาแรงๆอ่าเก่งมากเลยลูก
อ๋อเหรอปี
อ่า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 
เออ
แขนขึ้นมาลูกชูแขนชูแขน
โอ้ นี่เขามองขนมหวานไม่ละสายตาเลยอ่ะ
การถ้าการเต้นพี่ให้ห้าหมื่นตรงนี้โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ย
แหวนเต็มที่
โอ้ยการ
ทิชาไม่มองใครเลยมองแต่พี่ขนมหวาน
ทิชามองเห็นป่ะ
เอาปรบมือให้ทิชาหน่อย
โอ้ยลูก
ขอบคุณ
แม
แม่มารับกระทะไฟฟ้าเลยโอ้โหตายแล้วคุณแม่ก็สวยลูกก็สวย
่
ช่วงนี้เรามี gift set นะฮะวุ้นมะพร้าวชาวเกาะอร่อยชื่นใจใครๆก็ชอบมอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านด้ว
เย้
ย
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะกับรายการตู้คู่ตังตู้นี้มีแต่ให
โต โกตังโตนี้มีแต่ให้
้
ให้เก่งอ่ะ
เฮ้ยทำไมหนูไม่ตอบขนมอาลัวหรือขนมถังแตก
หรือขนมโตเกียว
หรือขนมโอซาก้า
หรือขนมพี่อิง
หรือขนมไทย
เขาเครียดอยู่อะพี่
สนับสนุนโดย คิทแคท
เอาละครับเบรกนี้นะฮะเราขอแจกนะฮะคิดแคทคิดจะพักคิดถึงคิดแคทนะฮะคิดแคทของเราให้คุณผู้ชมที่นี่ได้ทานกั
เย้
น
เออ
ตอนนี้เรียกว่าเราก้าวเท้าเข้ามาสู่ในวงการบันเทิงแล้วนะฮะตอนนี้มองเส้นทางในวงการบันเทิงของแต่ละคนยังไงบ้างอะขนมหวานก่อน
ใช่
ค่ะจริงๆหนมหวานก็อยากลองอะไรที่แปลกใหม่ก็คือแบบการเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกัน
แต่จริง ๆ แล้วหนมหวานเนี่ยดูจากความยาวของตัวเนี่ยหนมหวานเป็นนางแบบได้นะ
จริง
สูงเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ สูงร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
เดี๋ยวให้พี่เอกส่งไปให้ป้าตือ
เอ
อ
ว้า
อโอ้ยเราไม่ต้องส่งแล้วขนมจีนก็รู้จักป้าตือเออ
่า ขนมจีนรู้จักป้าตือ
เออส่งกันไปเลย
ให้ขนมจีนวิ่งเต้นวิ่งเต้น
เออป้าตือ
จริงเพราะหน้าตา
เรียกใช้เลย
โอ้
เขานะเวลาเขาแต่งนะอ้นว่าเป็นเขาเป็นนางแบบได้
โอ้ย
เออ
เออแต่ว่า
สาธุค่ะ
ก็อยากเป็นนักแสดง
มีอะไรอีก มีอะไรอีก
ใช่ค่ะ
อยากเล่นละครเวทีไหมหรืออะไร
อยากเล่นละครเวทีด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็จริงๆนางแบบก็น่าลองนะคะ
เห็นไหม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
แต่คุณเขาเต้นเก่งจริงๆอ่ะ
เออ
คุณก็มีความสามารถทางด้านเต้นน่ะคือหนูกับพี่ขนมจีนเนี่ยเรียนเต้นกันมาตั้งแต่เด็กๆหรอ
เป็นพี่หนมจีนเลยร้องเพลงค่ะสำหรับหนมหวานเรียนเต้น
อ๋อเรียนกันคนละอย่าง
ใช่ ใช่
อ๋อเรียนคนละอย่าง
ค่ะชอบคนละอย่าง
แล้วหนูมาเรียนเต้นอะไรมาแจ๊สบัลเล่
แจ๊สบัลเล่ลีลา
ลีลาด
ลีลา
ทุกสิ่งอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แทบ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 
อ๋อเหรอ อย่างนี้เหรอ
แทบแทบ
เรียนถึงขั้นไหนเรียนถึงขั้นไหนสอนได้เลยไหมหรือว่าก็
แทงโก้อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
just แค่อ๋อ
ยังค่ะเป็นแบบจับคู่ซะมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เต้นปะทะกับการดูได้ไหม
เอาไหมสักนิดนะ
เราเอาอะไรไปสู้เนี่ย
เออ ก็ต้องนิดนึง อ่ะ
ขอเพลงหน่อยค่ะพี่หา
ขอเพลงหน่อย
อ๋อ
โอ้แต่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 แม่คุณโอ้โอ้
ว้ายการบอกเต้นไม่เป็นไง โอ้โห
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยคืออะไรรายการเต้น
โอเคก็จะประเมิ
เอาประเบอร์
ขอบคุณค่ะ
อาการ มองเส้นทางในวงการบันเทิงทำอะไรต่อไป
ก็จริงๆ ตอนนี้คงดูเป็นเรื่องเพลงก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกันก็จะมีซิงเกิลออกมาด้วยไงครับ
ครับ เออ
ตอนนี้ก็อยากจริง ๆ อยากจะเนี่ยแหละเอาใจใส่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ
ก็คือซิงเกิลแรกในชีวิตที่จะออก
ใช่แล้วครับผม
และจริงๆการชอบแบบไหนอะ
ด้วยด้วยความที่การเป็นนักดนตรีอย่างเงี้ยครับแล้วคือเป็นฟังเพลงเยอะไงครับ คือแบบตั้งแต่แจ๊สร็อกป๊อปร็อก เร็กเก้อะไรสกาฟังหมด
คือเขาชอบทุกแนว
เฮ้ย
ชอบทุกแนว
ไม่แน่ในหนึ่งเพลงอาจจะมีทุกแนวอยู่ในเพลงนั้น
ใช่คุณคุณทำไมต้องเชิดหน้าขึ้นมา
อ่า
มีร็อกมีป๊อปมีสกามีสกามีสกัง
สกัง
กังคืออะไร
ไม่รู้มั่ว เรามีเต่าย่างบาร์บีคิวแจกค่ะนี่ค่ะ
แจกใครคะ
แจกคุณผู้ชมค่ะใคร
คำถามอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กใครที่เอาหน้ามาอังตรงนี้
ว้าย หน้าอังจะสงสารเขาสิ
ไม่ได้เหรอ
ถามคำถามเขาดีกว่า
ถามคำถามว่า
คำถามว่าขนมหวาน มีพี่ชื่ออะไรอ่าเรามีช้อย
มีช้อยส์ ขนมตัวแปบ
ข้อสองขนมถังแตก
<laughs> ข ข้อสามขนมโตเกียว
ข้อสี่ขนมโอซาก้า ข้อห้า
ข้อห้าขนมผิง
ข้อหกขนมปี๊บ
นี่มันเลยข้อที่ถูก
ข้อเจ็ดขนมอาลัว
ก็แปดขนมจีน
ข้อเก้า ขนมไทย
อ่ะใครจะตอบยกมือนี่คุณแม่คะคุณแม่ชูแขนลูกราวกับว่าแขนลูกนี่แข็งแรง
ลูกงงมากแต่คุณแม่ผลักแรงมาก
ซึ่งลูกบอกว่าแม่ก็ไม่ตอบเอง
ไปไปไปให้พี่เขาก่อนไปหาพี่เขาก่อน
นี่ลูกงงมากเลยตกลงชื่อขนมอะไร
ดูหน้าลูกดิ หนูชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะ
ชื่ออิงค่ะ
น้องอิงนะลูก
ขนมอิง
ขนมอิงขนมอิงพี่ขนมหวานมีพี่สาวชื่อขนมอะไรลูก
ขนมจีน
อุ้ยเก่งอ่ะ
เฮ้ยทำไมหนูไม่ตอบขนมอาลัวหรือขนมถังแตก
หรือขนมโตเกียว
หรือขนมโอซาก้า
หรือขนมผิง
หรือขนมไทย
เขาเครียดอยู่อะพี่
การ การ การ
เฮ้ย
ตอบขนมจีนเหรอลูก
แม่ทีหลังแม่ออกมาเองเหอะน้องเขาไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่กับเราสองคนได้นะแม่
นี่แม่ ใช่ผู้ใหญ่ก็ชอบผลักเด็กมาเหมือนผู้ใหญ่ที่บอกอ่ะไปถ่ายรูปพี่อ้อนไปถ่ายรูปพี่อ้อนและเขาก็ไม่ได้รู้จักพี่อ้อนคือใคร
เออ ใช่ไปถ่ายรูปมองกล้องแม่มองกล้องแม่มองกล้องแม่แล้วเด็กก็มองเราใครวะใครวะตลอดเลยผู้ปกครองคืออะไร
ขนมจีนเป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะน้องนมหวานออกออกมามอบ้ของให้น้องหน่อย
ถูกต้องครับโอ ยลูกมามอบเร็วลูก ตอนนี้ขนมหวานและการเลือก ผู้ที่อยู่ตรงนี้มาเลยหนึ่งคน
เพื่อที่จะมาเล่นเกมกับเรา
อย่างบ้าคลั่ง
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อตาลค่ะ
คุณตาลอยู่ในนี้เหรอ
เปล่าหนูมาช่วยพี่
มาช่วยพี่ขายของขายอะไรที่ร้าน
ของเล่นค่ะ
ฮะ
ของเล่น
ของแลนขายของแลนโหลไม้อะขายของแลนโหลไม้
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดระนองค่ะ
ละนองของแลนเออว่างั้น
ระนองไง อ่าคุณพี่ล่ะคะ
ร้านดอกไม้ค่ะ
ร้านดอกไม้คุณพี่จัดดอกไม้
คุณพี่ดูตกประมาทคุณพี่ขโมยอะไรมาปะคะ
คุณพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อคุณปุ้ยค่ะ
คุณปุ้ยนะครับเดี๋ยวอธิบายเหตุการณ์นิดนึงนะฮะแบ่งทีมละสองคนนี่แบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับประจำที่จุดสตาร์ทนะฮะให้สมาชิกในทีมนะฮะช่วยกันคีบถั่วนะฮะไปใส่ในโหลให้ได้เยอะที่สุดภายในเวลาหนึ่งนาทีถั่วใครเยอะที่สุด
จ้ะ
จะได้ของรางวัลของเราไปไปเปิดตู้ สามพัน บาท
เออเพราะตู้สองตู้เนี่ยจะมีพันห้าตู้หนึ่งสามพันตู้หนึ่ง
นะครับ เริ่มต้นที่ทีมขนมหวานก่อน หนึ่งสองสามเริ่ม
เอาแล้วถั่วดำนะคะถั่วดำเท่านั้น
เร็วค่ะ เฉือสีดำเท่านั้นถ้าเป็นถั่วสีแดงโดนหักคะแนน
โอ้ตายตายตาย นมหวานปราดเปรียวมากดูสิขนาดใส่ส้นสูง นมหวานถั่วดำน้องตาลถั่วดำถั่วดำซึ่งมีถั่วเป็นสี
ดำ
ดำ ถั่วแดงมีถั่วเป็นสี
แดง
เพราะฉะนั้นถั่วดำเราต้องคีบถั่วที่มีสี
ดำค่ะนักเรียน
ตาลแกวิ่งเหมือนเล่นอยู่หน้าบ้านแก
ผ่านไปกี่วินาทีแล้วฮะ
ตาล ตาลเร็วๆหนมหวานเร็ว
สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
สี่ สาม
อุ้ย
ตาล
นางคีบทีเดียวสามลูกอ่ะสามเม็ดอ่ะ สี่สี่
หนึ่ง สอง สามสี่
ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามเมตร
ยี่สิบสาม สีดำนะฮะพี่ปุ้ยหนึ่งสองสามเริ่มครับ
ถั่วดำ
ถั่วดำเปิดเพลงสิคะ
music มา ถั่วดำคือถั่วที่มีสี
ดำค่ะนักเรียน
ดีมาก
การเก่งจังเลยอ่ะในการคีบถั่วดำ
การปากไม่ต้องแกรงปากไม่ต้องแกรง ปล่อยปากฟรีๆ
การพี่ใจรัวไปหมดแล้ว นี่คุณปุ้ยเร็วๆดิสิ
คุณคะ
ทำให้มีสมาธิมากเลยพี่
ฮะ
คุณปุ้ยคีบทีเหมือนเห็บคีบเห็บคีบหมัดมาเลยค่ะเจ็ดเม็ดค่ะ
เจ็ดเวลา
เจ็ดเม็ดค่ะ เร็วๆ
ห้าสี่ สาม
คีบยากเหลือเกิน
สอง
มันมันยากจังวะ
หนึ่งศูนย์
สอง
สี่
หก
แปด
สิบแปดสิบเก้าอ่ะ
สิบเก้าสิบเก้าแพ้
ยับเยิ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
น
อ่าผู้ที่แพ้ให้อะไรดี ผู้ชนะตอนนี้เลือกตู้เลยตู้สีม่วงและตู้สีเขียวครับ
ตาล
สามพัน กับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
สีเขียว
สีเขียวนะครับ อ่ะงั้นขนมหวานอยู่ที่ตู้สีม่วงหนึ่งสองสาม สามพัน
เฮ้ย ขอเสียงปรบมือให้กับน้องตาลด้วย
เท่านั้นไม่พอน้องตาล gift set นะฮะคิดแคทคิดจะพักคิดถึงคิดแคทครับ อ่าวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญที่น่ารักของเราด้วยนะฮะน้องการและก็ขนมหวานครับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ติดตามกับพวกเราได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะกับรายการตู้คู่ตังตู้นี้มีแต่ให
โตโกตังโตนี้มีแต่ให้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข้อหนึ่งคือขนมถั่วแปลบ
ข้อสาม พี่เอกนักเรียนนักเรียน
นักเรียนนั่นขาทำไมยาวไปถึงคอ
ถ้าเธอจะยาวขนาดนี้เธอไม่น่าเป็นนักเรียนเธอควรจะเป็นเสา
เพราะขาเธอยาวปุ๊บกางเกงเธอก็เลยสั้นขึ้นมา
แล้วเธอจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนี่ว่าเธอเป็นนักเรียนเธอมาอยู่ในตลาดได้อย่างไร
นี่คือหน้านักเรียนแต่หน้าเธอเหมือนจบมหาลัยไปแล้ว
ใช่แล้วน่ะเธอมันนำมากเลยน่าอย่างกับปีห้า
พอ
โอเคข้อหนึ่ง
ช้อยที่สาม
เดี๋ยวก่อนทบทวน ข้อหนึ่งคุณพี่เขาหัวเราะ